สวัสดีครับ วันนี้กับมุกกินตำบักหุงน้ำกันนะครับย่ามเที่ยงอยู่โรงเรียน
อย่าวิ่งเล่นเลยเปียกหมดแล้ว
ไก่หมูเกา มาคุณแหลม
ครับผม
เอาไหนว่ากระเป๋า
มาเลยหญิงบง
ไหนว่ากระเป๋าสีขาว
มันไม่ถือมาเลยเนาะ
น้ำเงินล้วน
ว่าวได้ว่าวได้ ไม่เป็นไร
เขาบ่ได้ไทยคลิปวิทยาพานะเชี่ยวชาญ
อืม พูดได้
เอาเลยโอเคเห็นไหมว่า
มา ซีมึงกูกิบ
เอาเลยจ้า ก็อยากกินอเมน่ะ
ก็จืดใช่ป่ะ
เนาะเอาจริงไหมเจ๊กิฟฉันไม่ค่อยเห็นเธอกินอเมซอนเลย
โอ้ตัวอ้วน
ฮะ
อุ้ย
ปากเป็นอย่างคะ
ขอโทษได้ป่ะล่ะ มันไปเอง
จะหิว
ทำไมหนา อ๋อคำสาปเธอใส่คำสาป
ฉันเย็บแล้วนะ
ฉันก็สีที่ข้าที่ข้า
กินไหมเรามานั่งฝั่งนี้ไหมล่ะ
ถ้าฉันจะนั่งหลังกล้องนี่แหละ
โอเค
ฉันสะดวกแบบนี้
เธอจะไปซูนกล้องเขานะ
ไม่ใช่อะไรนะคือฉันไม่ได้อยากกินส้มตำแต่ว่าฉันไม่อยากนั่งตรงนั้นมันขังน้ำเกิน you know
ห้องพักคู่กับทวมครับน้ำไหลเข่า
อืม
ตรงชั้นเนี่ยเป็นแอ่งเลย ไปกินข้าวเว้นน้ำกันเด้อ
อุ้ย ฉันฉันไม่ได้เอารูปไปใส่เลย รูปฉันเป็นนางงามอ่ะ ฉันเป็นเจ้าหญิง
เอาออกกล้องเลย
เขาไม่ผูกเป็นผู้ไหน
เว้าโลดเว้าโลดเว้าได้เว้าอย่าเศร้าเว้าได้เว้าต่อไป
มันจะเป็นไข้นะ
เสร็จแล้วอ่ะจะเป็นใครนะ
เด็กน้อย
เออรูปเยี่ยมบ้านก็ไม่ได้เอาใส่
อืม
ไปแกะสิล่ะ
เดี๋ยวฉันจะไปแก้แต่มันยังปิดไม่
มันจะติดอยู่ในใจ
เอาวางไว้ตรงนี้หน่อย
บนบนตู้เย็นอ่ะ
อุ้ยเปียกหมดแล้ว
วันหลังเตรียม
ที่หอด
ชุดมาเปลี่ยนด้วยนะ อาทิตย์นี้น่าจะทั้งอาทิตย์แหละ
ใช่
หรอน่ากลัวเกินทำไม
ต้องเตรียมต้องเตรียมเสื้อกันฝนมาด้วยนะ
เพื่อกันฝนไม่อยู่
พี่ลองคิดว่าถ้าเกิด
ต้องมีพระด้วย
อาทิตย์หน้าเป็นอย่างเงี้ย ฉันจะสอนเด็กยังไง
ทำไม
น้ำก็เข้าห้องฉันนะดิ
เธอต้องเอากระสอบทรายมาจากบ้านแล้วล่ะ
อืม
โอ้ my god
บิ๊กแบ็คอ่ะรู้จักป่ะ
มา
ไม่รู้ว่าดิ
นะมาเขา
ฉันเอาออกกับยาได้
เอา มา มาเข้าฝั่งนี้
เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันจะนั่งข้างเธอเองเจ๊นก
มา
เพราะฉันชอบของเธออยู่แล้ว
มา มาเลยจ้ะ
จะกินยาหัวเจ้าของนะ
เอาเก้าอี้มานั่ง อืม
อุ๊ยเสียงฟ้าเหรอ
ใช่ บางตอนกับเข้มเด้ ไส้หมู
เขาเรียกนัว
อืมนัวรส
อืม อุ้ย
ผู้พี่บอกมากินน้ำหมูเนาะ
ไปอยู่ไปอยู่
อืม ไง ตั้มเหมือนน้ำเก่ง
อย่าเล่นน้
ร้านไหน
บ้านน้ำเก่ง
โนปลาแดกโนคืออันนี้เนาะ ปลาแดกบนโนอ่ะ
ำเอาไม่ใช่แต่คนละร้านปะ
คนละร้าน
เออปลาแดกอร่อยอยู่นะ
แต่คืออะไรคะรู้จักแต่ตลาด
โหเสียไปน้ำตัวมองก็เลยเนาะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะโดยเฉพาะคนอัดคลิป
ใช่ไหมล่ะ
เมื่อยกว่ามู
เออใช่ไหมล่ะ ฉันก็บันทึกเหตุการณ์ไว้เจ้าของห้องดู
น้ำที่ท่วมข้อเลยเหรอ
อืม
พอตอนแรกเนี่ยไปอ่ะมันยังบ่ถ่วมนะ
อืม
แต่พอแบบคุยกันแค่บอกกีวิน่ะไหลบุบบุบบุบเขาห้องอ่ะเอา
ไม่เหมือนตอนไปงานศพผู้ใหญ่บ้านอะ
เออ เหมือนกันเลย
ตอนอะไรนะ
ตอนไปงานศพ
งานโต๊ะคุณยายมู
อืม
เฮ้ยเธอไม่ได้มาร่วมชะตากรรมกับฉันนะดี
นี่ไงเบิร์ด อืม
ฉันก็กรี๊ดแตกไปเลยนะ
นี่ฉันไม่นั่งฝั่งนี้หรอก
ไฟดับปุ๊บกูกินกีท่าเลยว่ะ
เอา
น้ำมันขังมันไม่โอเค
พอแล้วน้ำแข็ง อ๋อ
ไปดูอาหารของเธอกันแต่บอกเขาสิ มันไหลมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
มาลง
เปียกมาจากนักเรียนก่อน
มันก็ลุยน้ำเหยียบพื้นอ่ะ
ทำงานซะ มีต้นนักเรียน เสียงว่าจะอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตามไม่ได้หรอกไม่ถึงเวลาเลิกเรียน อืม
ไทยแท้ๆ
ไอ
มีคนไทยแท้
ไอเฟรมไอแล้วอ่ะ
รู้สึกฝนเด้อ
ๆเกมไทยมันตั้งแต่วันจันทร์แล้ว
เด็กหน่อยเปียกนอนยอด
ดีนะเอาไอ้ตรงคลองออกก่อน แต่ตอนสมสอ่ะ ถ้าตอนยังไม่เอาออกแล้วดินมันเต็มนะ น่าจะเข้ามาหมดอ่ะ ตอนนี้ก็ไหลไม่ได้ตรงนี้ไหลไม่ได้ ไว้จิบวาดิกินในตำบักหุง เช้าที่กับตำบักหุง
ฮะ เอาของของหมักเนาะ
อืม
กินซุมื้อก็บ่เบื่อ
แต่มันเขาคือบ่ไปหาเขา
มักตำบักหุ่ง
อ๋อ
บ่ได้มักเขา ในขณะเป็นหมู่ใส่ซอสกลาง ไปใส่มือ
อืม
แซ่บไหม
ปลาร้าเข้มข้นมากเผ็ดด้วย
จากกระเพราอย่าเล่นน้ำ บอกอย่าเล่นน้ำมันวิ่งออกเลย
เมื่อไหร่จะรอบสี่
อืมไอ้โง่เปียเบิด
โมเสียตั้งแต่มันวิ่งมาจากนู่นแล้ว แล้วมันก็มาเอารถวิ่งไปรับเพื่อนมัน
อืม อืมบ่เคยเปียกค่ะ
ไอเฟรมมันช่วยไง ขุดดินออก ไอเฟรมอย่าเล่นน้ำ นั่นแหละเขาไปนั่ง นี่ของต้องกินนะหนาวตอนนี้
อืม
ทำสายตามองแรงทำไม
น้ำในสนามมันไม่ไหลเพราะว่า
เพราะตรงนั้นมันต่ำบอก
เขาเอารถไถอ่ะไปดันตรงนั้นอ่ะแล้วดินเข้าไปถม
อ๋อ อ่อนแล้วบอก
เข้าเหมือนเดิม เข้าแถวเหมือนเดิม
ลักษณะเหมือนจะเหงาเนาะ
อืม
ยังยัง เอา
บางอันบางอันก็ลึก
ขอบคุณฝรั่งไม่ฉันยังคือฝรั่งอยู่
ก็มันต่อ
ไปเลย
อืม
เข้ม
นัวลึก
เออบางตอนเนี่ย
ตอนหน่อยๆนะแบบอือหือ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือไส้ทอด
อืม
อันนี้คือแคบหมู ไส้หมูอันนี้เป็นไส้ใหญ่
เหมือนไก่ที่เขาเอามาย่างไหมอันเดียวกันแต่นี่แค่ทอด
อันนั้นมันเป็นไส้ไส้ไส้หวานไส้ขมอันนี้มันเป็นไส้ใหญ่คนละอย่าง
รสชาติต่างกันยังไง
อธิบายดิ
รสชาติต่างกันยังไงเหรอ
อืม
อันนี้จะสูงกว่า
อืม
อืม
และหยาบกว่า
อืม
เธอก็ต้องอธิบายฉันสิเธอจะได้มีคอนเทนต์ในกล้องฉันด้วยนะ
เธอก็อธิบายเธออยู่นี่ไง
อืม
อันนี้หยาบกว่า
อืม
ถูกใจ คุณแม่ที่ซอยกันมันเด็ก
สนามบอลเป็นสายแล้ว
เอาแค่นี้ไง ตูดตูด อืม
หืม แบบฟอร์มมา ต้องทำใหม่เหรอ
แบบสรุป
ต้องทำด้วยไหม เป็นมาแค่แผ่นเดียวเนี่ยเหรอ
อืม แบบครับ
ฮะ
เบิร์ดเหรอครับ โอเคมันนี่ครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ